สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้พามาดู ต้นโชคเก้าชั้นนะครับ ก็คลิปก่อนเคยบอกเพื่อนๆไปแล้ววิธีการปลูก และก็การดูแล นะครับวันนี้ก็เห็นมีเพื่อนๆถาม ว่าปลูกอย่างไร นะอันนี้คือต้นโชคเก้าชั้น หรือหน้าวัวใบนะฮะ ก็ เป็นไม้มงคล นะเป็นมงคลแล้วก็ปลูกประดับ ก็สวย นะอันนี้คือ ระบบรากของโชคเก้าชั้นก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าต้นแก่ๆใหญ่ๆนะรากเขาจะใหญ่ แล้วก็จะโชว์ราก นะก็จะสวย นะเราก็ต้องใช้กระถางที่แบนๆอย่าใช้กระถางที่ลึกมากนะฮะ กระถางแบนๆแล้วจะโชว์รากสวยปลูกให้รากลอยๆฮะ อันนี้ก็จะมีทั้งโชคเก้าชั้นด่าง แล้วก็เขียว ก็ถือว่าเป็น ไม้ที่สวย นะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะพาเพื่อนๆมาชมวันนี้ก็มีทั้ง สวยและไม่สวย นะฮะส่วนใหญ่ที่จะบอกเพื่อนๆนะฮะเพราะว่าวิธีการดูแล ไม้แต่ละชนิด ก็ต่างๆกันไป นะครับบางต้นก็ชอบน้ำบางต้นก็ ไม่ชอบน้ำ นะฮะก็คือปัญหาก็มี ถ้ามีปัญหาก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็รดน้ำปกติ นะฮะส่วนอันนี้ ต้นนี้นะฮะ เป็นต้นที่อยู่ในบ้าน แล้วก็ไม่ค่อยได้โดนแดด นะฮะก็รดน้ำเหมือนกัน นะฮะแต่อยู่ในร่ม ไม่ค่อยได้โดนแดดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองดูนะฮะ ต้นไม้ที่ไม่โดนแดดลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะครับเพื่อนๆต้องพามาตากแดดบ้าง นะครับก็สรุป ต้นนี้รากเน่า นะฮะเพราะว่าดูๆแล้วเนี่ย นี่ถ้าเปลือกเละๆอย่างนี้นะฮะแสดงว่ารากเน่า นะครับเพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึง ก็ ถ้ารากเน่าก็จะมีอาการมาถึงใบ นะครับใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อาการเชื้อรา นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปตกใจอะไร เพราะว่าคล้ายๆหลายๆชนิดต้นไม้จะคล้ายๆกันลักษณะ ลำต้นคล้ายๆแก้วสารพัดนึก นะฮะ คลิปก่อนๆเพื่อนๆก็ลองไปดู แก้วสารพัดนึกก็ทำคล้ายๆกัน ก็สรุปต้นนี้ก็คือรากเน่า นะรากเน่ารากเละเนี่ย ก็ ถอนออกมาก่อนเลย นะฮะเดี๋ยวจะบอกวิธีการปลูกนิดนึงอันนี้คือวิธีการรักษา ไม่ตายต้นไม้ไม่ตาย คล้ายๆแก้วสารพัดนึก นะเง่าจะคล้ายๆกัน เพื่อนๆก็ต้องตัดรากหรือไม่งั้นก็โละมาใหม่เลย ลองยกขึ้นมาใหม่เลยก็ได้แล้วก็มาปลูกใหม่ นะฮะเราก็ลองรื้อดูว่ามันเป็นยังไง นะครับแต่ถ้ามันยังเละอยู่ทั้งหมด ก็ตัดรากทิ้งให้หมดเลย แล้วก็เอามาชำใหม่ นะฮะลักษณะแบบนี้ ก็ บางรากก็เน่าบางรากก็ไม่เน่า นะครับก็ไม่น่าเอาไว้ มองดูแล้วไม่น่าเอาไว้เพราะรากใหญ่เยอะเกิน จริงๆรากไม่ควรเอาไว้เยอะขนาดนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาล้างก่อนเลยรื้อเลยถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้นะ ถ้าใบเป็นลาแบบนี้ตัดใบทิ้งไปเลยตัดให้ถึงโคนเลย แล้วก็นำมาล้าง นะทิ้งไปเลยใบทิ้งไปเลย แล้วก็รากทั้งหมด ทิ้งไปให้หมด ไม่ต้องเอาไว้เลย เอาแค่เง่าไว้อันเดียวพอ ครับ ก็ ไม่ยากอะไรตัวนี้ ถ้าใช้มีดคมๆตัดก็จะได้จะดีนะพอดี ไม่ค่อยถนัด ก็จะมาบอกเพื่อนๆก็ลักษณะคล้ายๆตระกูลว่านส่วนใหญ่จะทำเหมือนกันหมดพวกเสน่ห์จันทร์ นะก็จะเป็นไม้ป้องๆแบบนี้ นะฮะเพื่อนๆก็ตัดรากทิ้งไปให้หมดเลย นะฮะ ให้เหลือแค่นี้พอ ทำเหมือนกับ แก้วสารพัดนึกเลยเมื่อวานที่ทำไว้ ต้นก็แข็งก็ยังถือว่าใช้ได้ นะเพื่อนๆก็มีดตัดรากให้หมด นะฮะแล้วก็นำมาปลูกใหม่อันนี้คือวิธีการ แก้ปัญหารากเน่า ต้นยังไม่ตายต้นยังอยู่ อันนี้คือต้นโชคเก้าชั้นนะฮะ ลักษณะไม้หัวแบบนี้นะฮะ เป็นเง่าแบบนี้นะฮะ จะทำเหมือนกัน ถ้าต้นไหนไม่สมบูรณ์ ใบเน่าเป็นเชื้อราเพื่อนๆโละไปเลย ตัดใบทิ้งไปเลยให้เหลือน้อยที่สุด นะแล้วก็เอารากทิ้งไปให้หมดแล้วเข้ามาชำ อย่างคลิปก่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมปูนแดง ปูนกินกระหมากนะฮะปูนกินกระหมาก ก็จะต้องแช่ไว้ นะ แต่อันนี้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าดูๆแล้วต้นแข็งแรง นะ ก็แช่น้ำปูนไว้สักพักหนึ่ง นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมอันนี้ก่อน ส่วนอันนี้ ใบด่างนะต้นโชคกับชั้นใบด่างอันนี้ก็จะมีหน่อ เพื่อนจะเห็นหน่อไหมฮะ นี่คือหน่อ เพื่อนๆก็สามารถ แยกออกมาได้ นะ การแยกเพื่อนๆก็ลองดูว่าถ้ามันมีสักสองสามหน่อเนี่ย ก็เอาออกมาสักหน่อหนึ่งให้เอารากติดมาด้วย นะเอาหน่อนี้มาได้ นะนี่คือวิธีการขยายพันธุ์ เพื่อนๆก็ลองทำดู นะฮะเพราะว่า ต้นไม้ของเรา เราก็ต้อง ทำให้มัน มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอันนี้แยกมาจากต้นแม่เขานะ รากติดมาสักรากหนึ่ง นะอันนี้รากติดมารากเดียวพอ ครับอันนี้คือวิธีการขยายพันธุ์และการปลูก ต้นโชคเก้าชั้น นะฮะ ต้นนี้ไม่มีปัญหา สวยดี นะฮะเพราะว่าต้นนี้สีขาวน้อยเพราะว่าโดนแดดน้อย ต้นนี้ได้รับแสงแดดเยอะ ก็สีก็จะสวย นะฮะต้นไม้ โชคเก้าชั้นนะก็ชอบน้ำแต่ระบบน้ำต้องระบายได้ดี พร้อมแสงแดดนะอันนี้ก็คือเราก็นำมาปลูกได้เลย เอารากติดมาสักรากหนึ่งพอแล้วก็อย่าลืมปูนแดง ปูนกินกับหมากต้องทาทุกครั้ง นะครับ ปูนแดงๆทา เป็นไม้ที่โตง่าย นะฮะแต่ที่เจอปัญหา ก็คือเราไม่ได้เอามาโดนแดด นะก็จะทำให้เน่า อันนี้ก็ปลูกก็เหมือนต้นไม้ทั่วๆไป ก็ปลูกได้สบายสบาย เพื่อนๆลองไปทำดูในบ้าน อันนี้คือ ต้นไม้ที่มีปัญหา แล้วก็ต้นการขยายพันธุ์ นะนี่คือวิธีการขยายพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพื่อนๆก็รดน้ำเสร็จแล้วก็เอาถุงมาครอบไว้ นะฮะไม้ทุกชนิดควรจะเอาถุงมาครอบไว้อบไว้ก่อน อันนู้นก็ไม่เป็นไรก็ปกติดีแล้วก็ปูนแดงทาไว้หน่อย ต้นอันนี้คือต้นแม่ยังเหลืออีก2หน่อก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยววันหลังแล้วก็ค่อยมาขยายได้ ถ้ามีสัก2หน่อหรือ3หน่อแล้วก็เอาออกไปหน่อเดียว นะฮะเอาหน่อไว้บ้างอย่าออกหมด ครับ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไร ก็สวยดี ส่วนอันนี้ที่ขยายพันธุ์ ที่เคยขุดหน่อไว้ นะก็มาอบ ทุกครั้งนะควรจะอบ ทำให้ระบบรากเติบโตได้ดี นะฮะแล้วก็โตเร็ว เดี๋ยวผมจะลองรื้อให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะได้เห็นว่าข้างในเป็นยังไง หลังจากที่ แยกหน่อออกมาจากต้นแม่ นะฮะได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะฮะตอนนี้ได้ 2-3 อาทิตย์แหละ ก็ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ แบบคล้ายๆต้นเมื่อกี้นี้คล้ายๆต้นนี้ฮะ นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะ ที่แยกไปจากต้นแม่ก็มีแค่นี้เอง ก็โตได้ดี นะครับนี่คือวิธีการ ขยายพันธุ์ ต้นโชคเก้าชั้น แล้วก็ ปัญหาที่เราพบคือต้นนี้คือรากเน่า นะฮะรากเน่าเราก็ต้อง โละมาเลยโละมาให้มันเหลือแค่นี้พอ นะฮะเหลือมาแค่นี้ แล้วเพื่อนๆก็เอาไป ใส่แก้วใส่ดินแล้วก็ ชำอบไว้ ประมาณ 2-3 อาทิตย์รากก็จะออก นะต้นยังไม่ตาย นะยังใช้ได้อยู่ นะครับอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหา ต้นไม้ที่รากเน่าจะทำเหมือนกัน หลายๆชนิด ทั้งว่านเสน่ห์จันทร์ทั้งหลายก็ทำแบบนี้ นะครับถ้าเจอปัญหารากเน่าใบเน่าเอาใบออกไปให้หมด ให้เหลือไว้น้อยที่สุดแล้วก็ตัดรากออกให้หมดเลยแล้วก็เอาเง่านี้มาชำเพราะอาหารจะอยู่ในเง่านี้ทั้งหมด นะฮะในบรรดาต้นไม้ นะครับ ก็จะมาบอกเพื่อนๆแค่นี้ ว่าวิธีการดูแล ก็ต้องได้รับแสงแดดนะถ้าไม่ได้รับแสงแดดต้นไม้ก็จะ ไม่สวย แล้วก็ใบก็จะไม่ใหญ่แบบนี้ สีแบบจะไม่จัด นะนี่คือโชคเก้าชั้นนะครับ แล้วก็จะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ